สวัสดีนะคะ วันนี้มาอยู่กับช่องเตฟ Channel วันนี้จะมาเล่น Minecraft กันนะครับ มาเล่นกับน้องกังแฟกันนะครับ อ๋อ พูดผิด น้องกังฟู วันนี้จะมา
น้องไม่ได้ถ่ายคลิป
น้องเขาไม่ได้ถ่ายคลิปนะ แต่ว่า
น้องวันนี้น้องเขา
พี่ก็เป็นหวัดเหมือนกันนะ
ไม่เป็น
แต่พี่เป็นทุกวันอะ
ไม่เป็นทุกวันไม่เป็นแค่
กูนวัน วันนี้จะมาสร้างบ้านคอนเทนต์สร้างบ้านกันนะ สร้างบ้านแบบปกติ
ใครเปิดเนี่ย
เอ้ย
ใครเปิดเนี่ยหิมะเต็มหลังคาเลย
ไม่รู้มันตกเอง พี่จะปรับให้มันเป็น แบบฝนให้ฝนหยุดตกก่อน ฝนหิมะ
เย่
จ้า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  พี่อยากได้ไม้ใบไม้แบบนี้พี่จะเอา
เฮ้ยไปมาผมได้ใหม่ๆผม
พี่ก็ขอก่อนนะ
เอาไปหมดเด้อ
ทำไมมันไม่เห็นจะได้อะไรเลย
ก็มันเป็นโหมดแบบนี้อยู่ มันเป็นโหมดแบบนี้ก่อน
สไววอล ไหนทุกคนมันไม่มี เอาอะไรดีนะ กองสปอนโกเลมดีกว่าไหมทุกคน เมื่อกี้ไม่ต้องไปสนใจนะทุกคน กองสปอนเนอร์ พี่ไม่รู้นะทุกคนว่า ตัวนี้คือตัวอะไร snowman ฉันรู้เลย กังฟูกังฟูพี่เจ้ากรง spawner golem มาเสกไว้นะ
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
ฮะ
เปลี่ยนชื่อแล้วชื่อผม เด็กชายฤาษีเป็นเคยชื่อ
นี่พี่กำลัง ฟู
อะไร
พี่เอากรง spawn golem มาแล้วนะ เพื่อเอามาปกป้องวิลเลจเจอร์ที่นี่ ดูน้องเขาสีเขาไม่ค่อยไอ้นี่เห็นไหม นี่ golem ออกมาเต็มเลย golem ออกมาเต็มเลย
ตรงนี้มันจะมาทำลายบ้านผม ว่า
แต่โกเลมมันไม่ทำร้ายเรานะโกเลมมันช่วยสู้นะ
ช่วย ตัวอะไร
โกเลม ช่วยสู้เราไงแบบว่าถ้าเกิดเจอโกเลมเจออะไรมันจะสู้ ไม่ได้
มันช่วยก่อกวน
พี่ขอเข้าไปอยู่ในบ้านตัวเองก่อนบ้านทุกคนดูบ้านดิ
บ้านเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์มีเยอะมากเฮ้ยวิลเลจ เจอร์ อย่าเข้ามาดิวิลเลจเจอร์บ้านคน
ก็เป็นบ้านเฟอร์นิเจอร์ไง
มันคือบ้านพี่
บ้านเฟอร์นิเจอร์
จะฆ่าเขา พี่จะใจร้ายวันนี้ เพราะพี่เกลียดวิลเลจเจอร์ ลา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  โอ้บ้านหลังนี้มีเตียงนอน ไม่มีอะไรหรอก ชุบเตียง พี่ได้ snowball มาอีกแล้วนะ ได้ตั้ง4ก้อน พี่ขอกินก่อนนะหิว อ้าว อยู่ดีๆตกมาในหลุมศพซะงั้นหลุมศพคลิปก่อนหน้านั้น แต่ยังไม่ได้ลง
ต้นไม้ เลยโคตร
แล้วพี่อ่ะ
ตาย นะ
อิ่มแล้ว
แล้วก็กินเยอะไม่ใช่
ไปแช่น้ำแล้วอุ้ยอุ้ยลวกลวกลวก
ถูกไง
ลวกฉัน
อ๋อไม่ยัง
นี่
พี่เต้ไปดูบ้านของพี่เต้ที่
หลังจากนี้ทุกคนหลังจากนี้จะแต่งตัวเป็น ตัวนี้นะ
พี่เต้ไปดูบ้านของพี่เต้ที่
นี่
บ้านเฟอร์นิเจอร์ มีหนึ่งเจอ
สบายจังเลยสบายจัง
บ้านที่หมาอยู่อ่ะลองไปดูดิมีอะไรข้างบนอ่ะ
ก็ได้เดี๋ยวพี่ขอทำท่าให้ท่านผู้ชมดูก่อน พี่ลอยได้ เพราะว่ามีปีก อะไรท่าทำอยู่
ไป
แล้วก็ทุกคนด้วยนี่เย่ นี่ตุยทุกคนเราตุย นี่ ว่ายน้ำแบบบอมบอม
ดูบ้านของพี่เจฟบ้านเฟอร์นิเจอร์
ทำไมอ่ะ
ดูไปสิ มีอะไรข้างบนหลังคามันมีใครมา ทำอะไรไม่รู้บนหลังคาก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้สิ
ได้
เออ
บ้านที่มีของตกแต่งเหรอ ใช่ไหม
ไม่รู้
ห้องบนหลังคาก็ไม่มีอะไรนี่
มันมี ก็ดูเรื่อยๆไง
ฮะ
ก็ดูเรื่อยๆอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรแปลก
ก็ตรงนี้ไงตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ย
ไหน เอ๊ะ
ใครทำก็ไม่รู้
จะรู้ขนาดนี้ พี่ไม่ต้องส้มดีกว่าเพราะมันคือบ้านวิเลจจือ ไม่ใช่บ้านพี่
ผมก็ระเบิดสิ
ไม่ต้องระเบิดมีหมาพี่อยู่
ก็เอาออกมาให้
ไม่อ่ะพี่จะไม่ระเบิดมันทิ้ง พี่ขอไอ้นี่
ถ้างั้นผมจะย้ายบ้านไปที่อื่น
บ้านไหน
ไม่บอก
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ได้ จะส่งให้เดี๋ยวนี้แหละ พี่จำไม้ไม่ได้อ๋อไม้นี้
สร้างบ้านเสร็จแล้ว
ได้มาแล้วไม้
หาเฟอร์นิเจอร์
เอ้าผิด อะไรอ่ะ อ๋อได้แล้วน้องเสร็จแล้ว ครั้งนี้พี่อยากจะเป็นเด็กบ้างอ่ะอยากเป็นเด็กเบบีอ่ะ <coughs> อยากเล่น จะเข้าบ้านยังไงอ่ะไม่มีประตูอ่ะ
ก็เข้าทางนี้ไง
มีใต้ล่างเหรอ
ไม่ลึกหรอก
เจาะให้หน่อยสิ
ก็เจาะให้หน่อย คนกำลังใส่กระจกอยู่ เอามันกล้อง
อ๋อ นี่ได้ไหมล่ะ
ได้
เดี๋ยวพี่จะทำทางลงมาให้นะ
เธอโคตร
อ่ะ มาดู
น้ำพี่เจ๊โคตรเยอะเลยพี่เจ๊กินน้ำไหม
ฮะ
น้ำพูด
ไม่ยังไม่หิว
กินน้ำไหม
ยัง
น้ำผมหมดแก้ว
โอเคเดี๋ยวพี่ค่อยกิน อ๋ออยากจะ กินก็ได้นะ
มา ไปที่ไหนอะ
ฮะ
จืด
หลบหน่อย หลบไม่ได้ หลบหน่อยสิ ลบลบลบโอเค
จะลองไปเล่นป่า
แต่พี่ดิที่พี่เคยไปเอาไอ้นั่นนะแล้วน้องก็ตื่น
ไม่รู้จักเลย
พี่อยากจะปรับเป็นเหมือน Survival แล้วอะ ทำไม
ก็ได้
แต่เรายังไม่เตรียมพร้อมกันไงบ้านเรายังไม่มีเตียงนอนอะไรเลย
ไม่ผมอย่างเดียวแหละ
บ้านพี่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ <laughs> บ้านพี่บ้ามากเลยไม่มีเฟอร์นิเจอร์
ผมไม่ใส่เฟอร์นิเจอร์เลยนะ
อะ
ถ้าผมขึ้นไม่ได้
ไปสร้างบ้านตัวเองก่อนนะ
ถ้าผมขึ้นไม่ได้
ทุกคน มาเล่นกันนะ เรายังทำกันไม่เสร็จเราอยากทุกคนมาดู อ้าวแล้วบ้านพี่อยู่ไหนวะอ๋ออยู่ข้างบน มาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปใส่เฟอร์นิเจอร์กันแล้วก็ใส่ประตูอะไรนะทุกคน ไปให้น้องเขาทำไปด้วย แล้วก็เราจะตัดคลิปไปตอนที่ทำเสร็จกันแล้วนะ เจอกันนะ บ๊ายบายเดี๋ยวจะ มาทีหลังนะเพราะว่า รอสร้างบ้านให้เสร็จตัดคลิป เลยนะ มาสร้างบ้านเสร็จแล้วเหลือแค่เอาของมานะทุกคน มาเริ่มเอาของใส่กันให้เยอะๆไปเลย
เราต้องตัว
ตุนเสบียงนะทุกคนเขาเรียกว่าตุนเสบียง เพราะว่ามัน เดี๋ยวตุยเย่เอาถ้าเกิดไม่มีอาหารกินอ่ะ เค้กต้องเยอะกว่า คุกกี้ก็ต้องมี
จริงเหรอ
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดไปเลยเอาให้หมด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  ยังได้อีกหนึ่งอันก็ต้องเป็นคุกกี้สิ
มันต้องตูนทำไม
นี่ตุนแล้วนะทุกคน
เสียงตูนไม่หอมเลย
อันต่อไปก็จะเป็นกล่อง อันนี้ มาดีกว่าต่อไปก็คือชุดพวกชุด
ชุดกล่อง
ใช่
เอาข้าวเอาเสบียงเอาเสบียง
ระวังด้วยนะมันอันนี้คือไอ้มันฝรั่งเน่านะ
อันไหน
เนี่ยมันฝรั่งเน่า
มันไม่ต้องขาย ว่า
เดี๋ยวพี่เอาชุด
เอาแอปเปิล enchant ไปสองอัน เอาแตงโม เอาช่ำๆวันนี้ผมยังไม่มาแล้ว
มาทุกคน
โอเค
ต้องเตรียมพร้อมเพราะว่า จะปรับเป็นหมวดสไวโว กัน
โอเคเราต้องไปตุนเสบียง ต้องตุนเสบียงเสบียงตุนเสบียงตุนเสบียง
เอา ใส่หมวกตัวเองทำไม
ตุนเสบียงตุนเสบียง ตุนเสบียงได้
ทำไมมัน ใส่ชุดเกราะไม่ได้วะ
โอเค เป็นโหมด Survivor ต้องเตรียมของไว้ เอาดาบมา ต้องเตรียมของ
ทำไมน้องกดเข้า เอามาใส่ได้ของพี่มันกดไม่ได้อะ
แล้วก็นี้ โอเค นี่ผมจะเอาไก่มาไว้กับผม ผมต้องการไก่โอเค พร้อมแล้ว เอ้ามาผมตามมา
ฮะก็น้องให้มันยืนอ่ะ
หมาไม่ใช่หมาผม หมาใครก็ไม่รู้
นี่นะ
เอ้า กระโดดมาเฉย แล้วก็จะขายโอเค มันวิ่งไม่ได้นะผมติด
นี่เตรียมพร้อม นี่ตุนอาหารอันที่หนึ่ง ตุนอาหารอันที่สอง
ด้วยพี่คะ
แล้วอุปกรณ์ต่อไปพี่ยังไม่พร้อมเลยนะ
มามาเข้าอยู่บันไดบายพี่ติ๊บ
ฮะ
มามาเข้าอยู่
พี่กำลัง อ๋อ พี่กำลังจะเอาพวก
ตามมาไอ้กี้ตามมาตามมา
อันสอง
จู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  ตามเข้ามาตามเข้ามา ตามเข้ามา
มีแอป Promise อนุมัติทันใจใน1ชั่วโมง Promise อนุมัติทันใจใน1ชั่วโมง
พี่ยังไม่พร้อมพี่ก็แต่ต้องใช้ พี่จะเอาอาวุธมาด้วย
ผมว่าจะพาหมาไปเดินเล่นแต่ไม่มีเวลา เรื่องเอามาไว้ในบ้าน ถ้าไม่มาไม่ตามเข้ามา ผมเอาหมาเข้าบ้าน จะไปช่วยเอาหมาผมเข้าบ้านหน่อย
พี่ แอดคลิป พี่ก็ทำอยู่
เอามาช่วยหมาเข้าบ้านแป๊บเดียวเอง
พี่เตรียมของไว้ให้น้องกับพี่ทำ
ผมก็เตรียมไว้แล้วเนี่ยมาเอาหมาเข้าบ้านก่อน
ไม่ได้
เอาหมาเข้าบ้าน
พี่ก็บอกอยู่ว่ายังไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้
เออ ก็ได้
มา
พี่ถ่ายคลิปอยู่ด้วย
ไปมาเอา เขาจะเอาหมาเข้าบ้านตัวเลขก่อน
พี่ขอไข่ตัวนี้ก่อน แฟนทอม โอเค
ไหนจะไปเก็บก้อนหิน ภารกิจยังไม่จบเลย
อ๋ออย่าเพิ่ง
ไปเก็บ
อย่าเพิ่ง ไหนอะที่น้องจะให้ทำอะไรคือทำอะไรอะ
เอาหมาเข้าบ้าน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ quest เดี๋ยวจะมี quest ถ่ายคลิปนะ บ๊ายบาย